ปั๊บโดดไม่โดดเหรอไม่โดดก็โดนพี่ดิไม่โดดก็โดนล้มไปดิเต็มมือเลยฮะแล้วโอดะวิ่งไปแล้วจังหวะนี้แล้วผมมี passive แล้วไม่มีฮะแล้วโยกฮะไปฮะเรียบร้อยโล่งอีกลูกฮะ เอาแล้วว่ะเฮ้ยดีเว้ยตัวนี้ปัดฝุ่นลิงดีเว้ย โคตรเฟี้ยวฮะสกรีนให้แบบนี้เอาแล้วโล่งแล้วลง
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
เจ๋งดูอยู่เปล่าเจ๋งเพื่อนมาหาบูมาหาบูฝากกดไลค์ด้วยฮะเดี๋ยวตามหาเจ๋งให้ผมพรศูนย์โอเคสบายใจละได้อ่านแชทเพื่อนขอบคุณไวน็อตมากฮะที่ให้กำลังใจ บ้าแล้วอาคางิพรศูนย์เน้นเกมรับฮะ rebound พี่ โอเคฮะเดี๋ยวพี่รีให้ฮะไม่ต้องห่วงไวน็อตจบเกมเดี๋ยวรีให้เดี๋ยวช่วยกันสองคนกับชักกี้ช่วยกันรี ผมเจ๋งนี่ไงโจนาธานคือเจ๋งไง เจ๋งแจ๋วเปล่าโจนาธานมันเหลี่ยมครับยืนนิ่งๆตรงสามแต้มเฟี้ยวอ่ะลูกว่าพรหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เฮ้ย เสโยมาว่ะ พรยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองโย แต่ได้อยู่พลังใจเกินร้อยอ่ะลืม set rune ด้วยเอา rune อะไรมาวะเนี่ยไม่เป็นไรอย่าสนใจ rune ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด ยิงไปก่อนลูกแรก กด cancel ไม่ติด <laughs> โอ้ยโอ้ยพื้นลื่นพื้นลื่นเอาละฮะเอาละฮะระวัง steal ฮะแบบนี้ผมยิงเลยฮะเก็บ stack โคตรเฟี้ยวฮะ แล้วผมโยกโยกโยกแล้วไปฮะเรียบร้อยโดนผมโอเคฮะเก็บ stack ด้วยการชูดแสกหน้าไปหนึ่งดอกแล้วก็ยิงโล่งไม่ลงฮะธรรมดา โคตรเอาฮะเอาเสียหลักฮะจังหวะนี้โอดาเก็บบอลแล้วไปฮะปาขึ้นสนามก็ได้วะ โยกโยกโยกไปฮะแล้วไปฮะคนเดียวเลยฮะม้วนแล้วเรียบร้อยแล้วกูรุนแรงฮะไม่ลงฮะผมเบียดให้ center แล้ว rebound โอ้โหบอลบอลออกวงนอก เต็มมือเลยฮะแล้วโอดะวิ่งไปแล้วจังหวะนี้แล้วผมมี passive แล้วไม่มีฮะแล้วโยกฮะไปฮะเรียบร้อยโล่งอีกลูกฮะ เอาแล้วว่ะ มาลง บูบอกว่าขี้เกียจคุยกับมันแล้วโจนาธานบอกมันเจ๋ง บูบอกผมไปด้วยเสียเวลา เฮ้ยเอาเรื่องนะ ซ้ำด้วยเออดีฮะพวกเราแกร่งสุด แม่นแค่เกมแรกคือของคือเรื่องจริงเออเกมแรกแม่นมากอ่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพื้นลื่นนะ ล้มเบียดจุนให้อยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแล้วโดนนี่ฮะแบบนี้เต็มมือนี่ฮะ โอเคเพื่อนตัวติด เก็บบอลไม่ได้เพื่อนตัวติด เต็มมือโอ้โหวิ่งเก็บบอลให้เราเนี่ย ขอประโยชน์ท่าเมื่อกี้หน่อยครับ ฟังพี่ท่านี้ใช่ไหมมันเท่ แค่นั้นอะ ประโยชน์ของมันก็คือมันเท่ฮะแล้วปลายฮะปลายฮะแล้วซากุปิดเป็นแต่ก็ล้มนะครับผมจังหวะนี้โล่งๆเน้นๆฮะ พรุ่งนี้ผมสอบแล้วครับพี่ตั้มอวยพรให้ผมหน่อย สู้ๆครับบูนอนเยอะๆฮะขอให้สมองนายปลอดโปร่งเข้าสอบแล้วทำได้ทุกข้อ เต็มมือเลยฮะ สู้เขาบูเต็มร้อยคะแนนมา ถ้าสอบได้ไม่เต็มบอกรู้จักกับพี่ตั้ม แค่นั้นอะ โล่งๆเน้นๆมา
なめんなよ。
สู้ๆครับจากเล้งบอกเล้งบอกว่าให้นอนเยอะๆในห้องสอบฮะจะได้ทำข้อสอบได้ อ่าลานฮะลานควรระวังติว เฮ้ย
上等だ。
แหลกหลุดแกล้งหลุดก่อน <laughs> แกล้งหลุดระวังติวโอ้ยตกไม่โดนอ่ะ ช้าเกินไปเหรอ นี่เราช้าเกินไปเนี่ย โคตรแม่นโอ้บ้าแล้วบ้าแล้วเกมหนึ่งโล่งไม่ลงสองลูกสามแต้มด้วยนะเสื้อสามแต้มโคตรตึงนะพี่อะ
どうだ、また決めたぜ。
อะไรอ่ะ ไอ้ลูกเขาว่ามันเพิ่งเข้ามันต้องบัฟตัวละครไม่ใช่เหรอวะ ปั๊บโดดไม่โดดเหรอไม่โดดก็โดนพี่ดิไม่โดดก็โดนล้มไปดิ พี่ยังไม่ได้ตัดผมเหรอก็พี่ตัดผมเองไปแล้วไงสกายเพิ่งซอยผมข้างหน้าไปไม่กี่วันนี่เอง ตัดเองนักเลงพอ เดี๋ยวหาเวลาไปตัดผมให้นะก็ทนทนกันไปก่อนเดี๋ยวตัดให้แต่ไม่ใช่วันนี้วันนี้ไม่ว่างฮะ โยก เต็มมือ <laughs> ทีนี้ก็ห้าวเหลือเกินก็ยืนใต้แป้งกันสองคน <laughs> ควรควรควรระวัง steal ไล่ขวน นักข่วนในตำนานแล้วยิงเลยฮะของจริง วัด rebound ผู้ครอง rebound คือผู้ชนะฮะโอ้โหแล้วปาข้ามหัวแบบนี้เลยวะ ควรโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ ลิงเสื้อเลอะอ่ะเดี๋ยวเราปัดฝุ่นนะ เฮ้ยดีเว้ยตัวนี้ปัดฝุ่นลิงดีเว้ย โคตรเฟี้ยวฮะสกรีนให้แบบนี้เอาแล้วโล่งแล้วลงชนะแล้วเด็กเนี้ย
絶対勝つんだ。
ให้ภรรยาพี่ตัดให้ดิ ภรรยาก็ไม่ว่างครับพี่ต้องตัดเองชั่วโมงนี้ต้องช่วยดูแลตัวเองฮะแล้วควรควรอุ้ย
やろう。
บ้ารอดขาพี่จบแล้วความหล่อพี่ไปหมดแล้วตอนแรกยังหล่อเลยนี่มันรอดควร
上等だ。
ฉันจะปัดฝุ่นให้นายเองเคียวตะ
一つ教えといてやるぜ。
เก็บ stack อยู่
バスケットは算数じゃねえ。
ชักกี้ไม่ต้องสกรีนแล้ว <laughs> ไม่ต้องสกรีนแล้วไม่มีใครโดนเลย ควร ระวัง steal dunk เอาเรื่องเอาไปนอนตบเสียหลักฮะ อะไรก่อนจะล็อกด้วยไม่ให้เข้า <laughs> ล็อกขาด้วย ไม่ลงโอ้แม่นดิห้าสอดเกมพลิกมันต้องมาแล้วห้าคะแนนแบบเนี้ย เฮ้ย
Yo
決めてやる。
เดี๋ยวเดี๋ยวจุนจุนอติทำไมวะ ส่งมาแล้วพี่หลุด ตบเสียหลักไม่เป็นไรสนใจ ดีมากแจ็คกี้ช่วยกันช่วยกันพลาดพี่พลาดคนเดียวเดี๋ยวหาหาว่าพี่อ่อน ขอบคุณมากฮะขอบคุณเอ่อบูมากๆฮะ กด Super Chat มาให้หกสิบเก้าบาทหกสิบเก้าบาทนะครับบอกเจ๋งหน่อยครับ ผมคิดถึงไม่ค่อยได้เล่นเกมด้วยกันเลยเจ๋งเพื่อนคิดถึงแล้วฮะเล่นเกมกับเพื่อนหน่อยเพื่อนจะขาดความอบอุ่นแล้วนะนายมีเวลาให้เพื่อนหน่อยฮะเอาหน่อยเจ๋งเอาหน่อย น้อนเป็นไงบ้างพี่น้อนที่วันก่อนที่ลูกพี่ล้มใช่ไหม ก็ลูกพี่ล้มหัวฟาดพื้นอ่ะที่พี่ที่พี่ออกไปตีซ้ำใช่ไหมล้มไม่ไม่เป็นไรเลยพี่ตีซ้ำมาเจ็บหนัก หยอกหยอกพี่ไม่ได้ตีซ้ำพี่ออกไปโอนะครับก็ไม่เป็นไรมากครับก็ดูแล้วหัวไม่โนค่อนข้างหัวแข็งมากๆ